ข้างหน้าของเราก็คือตลาดบางกะปินะครับ และเป็นจุดที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ จุดที่ผมยืนตรงนี้ก็คือ หน้าพันทิพย์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ตรงสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ตรงนี้เขากำลัง ทำอะไรกันอยู่ เนี่ยแหละครับเขากำลังบูรณะนะครับ ปรับปรุงสะพานจุดที่จากหน้าตลาดบางกะปิไปจนถึงนิด้านะครับ หรือแยกเสรีไทยตรงนู้นนะครับ เขากำลังปรับปรุงใหม่นะครับ เพื่อ รับกับสะพานตัวที่ถนน อ่าตรงที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่านนะครับ เพิ่งจะเป็นการก่อสร้างใหม่นะครับ ก็จะทำให้เป็นสะพานใหม่ทั้งตลอดสายทางเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าก็จะรื้อตัวสะพานออกนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ จากตลาดบางกะปิไปจนถึงปลายทางแถวนิด้านะครับ ก็จะเป็นส่วนที่กทมรับผิดชอบในการก่อสร้างปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งสะพานนี้นะครับก็มีกำหนดก่อสร้างอยู่สองปีนะครับ ซึ่งเริ่มจากเมษาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จะน่าจะเสร็จเมษาปีหน้าหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่แน่ไม่แน่นะครับ ต้องรอดูกันนะครับ นี่คือหน้าพันทิพย์นะครับ นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวรอดูเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เอามาฝากนะครับ ก็กำลังปรับปรุงก่อสร้างกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ฝากติดตามคลิปของเรานะครับ เราจะมีความคืบหน้ามาฝากกันบ่อยๆนะครับ